สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับนาย Acocp gamer คุ้งสองห้าสองห้านะครับ โอ้ เดี๋ยวปรับเสียงแป๊บ <coughs> เสียงจะไม่เด็กแล้วเนี่ยหรือเปล่า
Dear Princess Celestia,
แม่งถ้าฟังในคลิปแม่งเสียงโคตรเด็กเลย
being a good friend means being able to
นี่ไม่ได้แดกนมมาสามวันแล้วฮะ
but you should never be afraid to share your true feelings with a good friend.
โอ้ยยังเป็น หวัดอยู่เลยฮะ สวัสดีครับอยู่กับผม Acocp gamer อีกแล้ววันนี้ก็มาเล่นเกมที่มีชื่อว่า เยลลี่มั้งไม่รู้จักชื่อเกมแต่มันชื่อย่อก็คือ A G A R A G A R ฟังดูคุ้นๆไหมครับ ถ้าฟังดูคุ้นๆก็มาเล่นกันเลยครับคือมันเป็นเกมเกี่ยวกับการปลาเล็กกินปลาใหญ่นะครับตัวใหญ่จะกินตัวเล็กตัวเล็กจะกินตัวใหญ่นะครับก็คือมันเป็นตัวเล็กอยู่เริ่มเล่นกันเลยครับแน่ กดเข้ามาก็ให้เรากินก่อนเลยครับคือเป็นสิ่งสำคัญเลยครับ วันนี้เป็นครั้งแรกครับที่ไลน์ไม่เข้ามาครับ ซึ่งช่วงนี้อาจจะมีเพื่อนบางคนไม่ว่างครับถึงเลยไม่มาเล่นไลฟ์แชทซึ่งผมว่างณจุดๆนี้เลย ผมก็ไม่สบาย อยู่บ้านครับว่างๆก็ cast เกมกันแล้วกันนะนานตัวใหญ่เข้ามาโอ้ยจะกินเราแล้ว ไม่กินครับไม่กินไม่ได้แดกครับมันเป็นเกมเกี่ยวกับ กินกันนะครับนี่มันจะกินกันทำไม อร่อย น่าจะเสริมรสดีกันหน่อยฮะ วันนี้มันนานได้คนเลยหากินอะไรที่มันจะใหญ่กว่านี้หน่อยแสะ อ้าว แซ่บ อร่อย อร่อยโคตรอร่อยเลยมีตัวใหญ่ไปไหม พอจะมีสักสองร้อยไหมโอเคครับหลังจากที่เรากินตัวมันใหญ่ขึ้นเราก็จะไปกินตัวน้อยนะครับ ซึ่งตัวน้อยมาแล้ว อร่อยแซ่บกูจะกินกินโอ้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  มันมาแล้ว โอเคโอ้โหมากันแบบเป็นแก๊งบอยแบนด์
Being a good friend means being able to
ซึ่งผมก็ไม่ได้เก่งเกมนี้แต่มันก็ภาษาของคนก็น่าจะเล่นเก่งกันอยู่แล้วเกมนี้
feelings.
โอ้ อร่อยจนแทบเบื่อโกโก้คัน แล้วเราพูดอะไรที่โกโก้คัน โอ้โห อร่อยชิบหายอร่อยชิบหายโอ้ย อ้า แม่งตัวโคตรใหญ่แล้วจะกินกูไปทำไมกูขอร้อง อ้าคะแนน โอ้ นี่คือคะแนนการกินเยลลี่ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอันครับคะแนนการกินเยลลี่ครับนี่ไงครับเกมที่แท้จริงครับอันนี้ชื่อผมชื่อย่อ A A ตัวนี้มันชื่อย่อ A G A G A R มันย่อมาจากนี้มั้งโอเคครับ ก็มาต่อกันเลย โอ้โหรีบกินครับรีบกินครับรีบกินครับหมูเซสปีครับเซสปีรีบกินรีบกินรีบกิน ตัวอะไรข้างหน้ากินให้หมดครับ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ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 โอ้โหมากันแล้วมากันแล้วมาไวมาไวมาไวเดี๋ยวกูแดกมึงก่อน ไม่ได้เด็กกินกูหรอกไม่ได้ดักใจทีนี้จะกิน <coughs> กินครับตัวมันจะใหญ่ขึ้นครับ ไล่กินจัดกันก่อนครับ ก็นะครับกินแค่ตัวโตครับจะได้เสริมร่างกายต่อสุขภาพโอเคครับเราตัวใหญ่แล้วก็แดกมันครับ อร่อยครับ โอเคครับหลังจากที่เราแดกตัวใหญ่แล้วก็จะเจอตัวใหญ่อีกตัวนึงครับแล้วเราก็จะแดกตัวน้อยอีกครับ ตัวใหญ่ครับขึ้นอย่างรวดเร็วครับ เดี๋ยวภาพมันจะสั่นๆนิดนึงครับเออเออภาพกระตุกภาพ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 เป็นไรเฮีย <coughs> อร่อยเราต้องรีบทำให้ตัวใหญ่ขึ้นก่อนนะครับ ยังนี่ยังไม่ใหญ่พอครับ ต้องกินตัวใหญ่มากที่สุดครับ พุ่งเข้าไปโจมตีอือหือตัวใหญ่เกินขนาด
Dear Princess Celestia,
ตัวใหญ่มากเลยสิกูจะเข้าไปกินมึง
being a good friend means being able to
โอเค ครับตัวใหญ่ขึ้นครับเราจะได้เปรียบครับคลิปนี้ตอนนี้
never be
ตอนนี้เราจะได้เปรียบครับ กินครับตัวที่เหลือก็กิน กินได้อีกกินอีกครับเยลลี่จะน้อยนะครับ น้อยที่หาย ดีดีกูจะกินมึงกูจะกินมึงรายแรกเลยกูจะกินมึงเออ โอ้ย <coughs> ไอแป๊บนะครับ มีตัวใหญ่กินอีกไหมพอจะมีกินอีกไหมโอเคไม่มีตัวอะไรกินเออตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ใส่สปีดเข้าพุ่งหน้าใช่มัน โอ้โหอร่อยชิบหายครับ เดี๋ยววันนี้กิน เค เอฟ ซี สลับนั้นนะครับ มุ่งเข้าไปหาตัวใหญ่โอ้มันใหญ่โคตรมันใหญ่โคตร เออกินไปเรื่อยๆก็กินไปเรื่อยๆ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 โอ้มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วต้องรีบกินให้หมดก่อนโอเควิ่งไปแล้วก็กินเลี้ยวซ้าย ไม่ได้แดกผมไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดก น้อยผมตัวใหญ่กว่านี้ก่อนครับโอเคครับตัวมันยังไม่ใหญ่พอครับอย่ามั่นใจตัวเองสักเท่าไหร่ครับ เราคงตามเราไม่ทันแล้วหรอกมั้ง จะมุ่งหน้าใส่มันเราต้องรู้ครับเพราะตัวเรายังไม่ใหญ่พอ กิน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 อยู่บนหลังคาโอเคครับพุ่งเข้าใส่หามาเลยครับ มันแบ่งเซลล์หรือเปล่า โอเคครับมีความมั่นใจขึ้นที่จะแดกมาครับ ได้เปรียบแล้วจะไปไหน ตัวใดใหญ่พอหรือยังหรือโอเค ภาพไม่กระตุกแล้ว ภาพไม่กระตุกแล้วเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ไปต่อไปต่อชึบ
Dear Princess Celestia,
คุณไม่สงสัยอะไรว่าผมได้เปรียบเออ
being a good friend means being able
สักมีสักวันที่ผมต้องตาย เป็นเกมที่แบบว่าไม่
but you should never be afraid to share your true feelings
ไม่มีไม่มีวันรีบจบกินไปกินไปเดี๋ยวมันก็มีตัวใหญ่เข้ามาหาเรา หาตัวใหญ่ให้เจอก่อน คือมันเป็นเกมที่ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าจะชนะไหมไม่รู้ว่าจะชนะแพ้ไหม ถ้ารู้ว่าแพ้ก็เห็นเยอะอยู่ มีแต่ตัวกากๆในช่วงนี้ เออ แป๊บนึงนะครับเออเป็นหวัดอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวก็หายแล้ว แค่เกียร์ไปมาโอเค ได้ตัวมากินเยอะพอสมควรแล้วก็เราก็ต้องรีบไปเลยไม่จะนายเจีย อร่อยชิบหายเลย แต่แป้งดู ไม่มีอะไรแล้ว มันจะกินเยอะไปไหนเริ่มเดินช้าแล้วครับ การเดินช้าเป็นอุปสรรคครับ แต่ ไงก็ต้องเดินไปต่อครับ เลี้ยวซ้ายไม่มีใครมาครับก็คือจะชนะนะครับในเกมนี้ กินอร่อยครับถ่ายไปกี่นาทีหกนาทีมั้ง คลิปนี้กูจะชนะแบบโคตรง่ายได้โอ้โหยังมีตัวใหญ่ครับเรามีคู่แข่งแล้วครับ ที่กินตัวนี้อยู่ครับมามีคู่แข่งอันแสนโหดร้ายครับแต่ไม่ต้องห่วงครับแค่คู่แข่งครับ มุ่งหน้าเข้าไปหามาเลย ดูซิว่าตัวไหนจะชนะโอเคครับเราชนะครับ ชนะครับชนะครับโดนเราแดกหมดเลยครับตัวจะเริ่มใหญ่ขึ้นพอสมควรครับเราจะกินใครก็ได้ เซลเล็กเซลน้อยก็โดนนะครับเจ้าตัวนี้ดูมันจะใหญ่กว่าผมครับโอ้ ไม่ทันแล้ว อุ้ย ขอขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับก็แค่มาเล่นอะไรคลายเครียดมั้ง คลายเครียดโอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็มาเล่นเกมคลายเครียดนะก็ผู้ที่ชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะ ติดตามช่องผมโอเคเดี๋ยวจะฉลองถ้าถึงแปดสิบ subscribe หรือกี่ subscribe ก็ช่างนะครับเดี๋ยวผมจะกดเดี๋ยวผมจะเปิดตัวคลิปฉลองนะครับในช่วงวันศุกร์นะครับ ช่วงวันศุกร์หน้านะครับวันศุกร์หน้าก็จะเปิดคลิปฉลองกี่ subscribe ก็แล้วแต่ครับเปิดมาวันศุกร์ปุ๊บกี่ subscribe ก็แปลว่าฉลองไปแล้วนะครับโอเคครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชมคลิปผมนะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากที่มีคนกดซับให้ผมเยอะอยู่นะครับ สักวันเราคงจะ เป็นคนที่ดีต่อกันนะ เล่นเป็นหนังดราม่าอยู่ได้จบและบาย